ไปตามกันต่อกับคดีใหญ่ครับคดีรีดทรัพย์อธิบดีกรมการข้าววันนี้มีความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็น่าสนใจเพราะว่ามีการเปิดตัวละครอีกแล้วครับมีอย่างน้อยๆสองตัวละครที่ถูกเพิ่มเติมนะครับล่าสุดก็คือจากทางด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับสองตัวละครใหม่นี้ครับนายอัจฉริยะระบุว่าเป็นข้าราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำข้อมูลภายในหน่วยงานเนี่ยส่งให้กับขบวนการเพื่อนำไปเรียกตบทรัพย์ครับ ภายหลังจากมีการขยายผลผู้ร่วมขบวนการรีดทรัพย์นายณัฏฐกิตติ์ของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวแลกกับการไม่ยื่นเรื่องร้องเรียนจนนำไปสู่การออกหมายจับหกผู้ต้องหา ล่าสุดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำหลักฐานและรายชื่อข้าราชการสองรายครับ ที่ส่งต่อข้อมูลให้กับนายเอกลักษณ์หรือเอกปากน้ำผู้ต้องหาคนสำคัญ นำไปใช้ในการเรียกตบทรัพย์ นำมามอบให้กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.โดยคนแรก ระบุว่าชื่อนายโอครับ นายโอนี่เป็นเพื่อนสนิทของนายเอกปากน้ำ เป็นข้าราชการระดับสูงของกรมการข้าวซึ่งปรากฏแชทหลักฐานว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับเอกปากน้ำโดยให้ข้อมูลการทุจริตในกรมการข้าวและไปเกี่ยวพันกับกรมฝนหลวงด้วย ซึ่งนายโอคนนี้เคยถูกอธิบดีกรมการข้าวตั้งกรรมการสอบมาแล้ว เป็นระดับผู้บริหารของกรมการข้าวและรู้ข้อมูลการทุจริตของกรมการข้าว ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นอักษรย่อครับในกออักษรย่อกอไก่ บอกว่าในกอเนี่ยเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงเกษตรคอยอยู่เบื้องหลังการทำเรื่องลับๆให้กับรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรซึ่งในที่นี้วงเล็บเอาไว้ว่าไม่ใช่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในกอคอยให้ข้อมูลของกรมฝนหลวงกับนายเอกจนนำไปสู่การร้องที่สภาและที่กระทรวงเกษตรก่อนหน้านี้ ถือเป็นคนชงเรื่องให้ตั้งกรรมการสอบ ซึ่งนายอัจฉริยะมองว่าทั้งสองคนนี้ถือเป็นบุคคลที่เป็นประโยชน์ต่อการสอบสวนส่วนว่าจะเข้าข่ายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วยหรือไม่นั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ครับ
จากข้อมูลที่เรามีนะครับ เขาเขาเป็นคนให้ข้อมูลดีกว่าส่วนเขาจะทุจริตไม่ทุจริตผมผมไม่ไปมองตรงนั้นผมมองว่าข้อมูลที่เขามีการแชทไลน์แล้วก็ข้อมูลที่เขาได้มีการเปิดมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับต่อต่อสังคมแล้วก็ต่อประเทศชาติต่อการตรวจสอบการทุจริตของหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็รู้กันอยู่แล้วว่า มีแต่เรื่องทุจริตฉาวโฉ่ไปไปทุกทุกหน่วยงานทบวงกรมของในในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรามองเขาว่าถ้าข้อมูลเขาดีแล้วเอามาเอามาใช้ในในทางที่มีการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกว่าการที่เราอ่านะครับเอาเข้ามาในฐานะผู้ต้องหานะ
นอกจากกรณีตบทรัพย์แล้วนะครับวันนี้นายอัจฉริยะยังได้นำข้อมูลการหัวประมูลโครงการของภาครัฐตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ถึงปี หกห้า มูลค่ารวมกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทกับที่นายเจ๋งดอกจิกและนายศรีสุวรรณจันยาเคยนำไปร้องเรียนกับคณะกรรมาธิการต่างๆแล้วทั้งโครงการทุจริตเรือดำน้ำที่หากข้อมูลชุดนี้เป็นจริงเชื่อว่าจะทำให้มองเห็นขั้นตอนการทุจริตการหัวประมูลได้อย่างชัดเจนและเชื่อว่าจะนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตมาลงโทษได้โดยเฉพาะอีกหนึ่งตัวละครครับ ที่ชื่อว่านายบอย นี่เป็นตัวละครที่ถูกเปิดชื่อเพิ่มอีกนะครับแล้วก็ถูกนายอัจฉริยะกล่าวหาว่านี่เป็นหัวเรือหลักในการหัวประมูลโครงการต่างๆของรัฐ นอกจากนั้นครับยังมีข้อสังเกตไปถึงโครงการจัดซื้อจัดจ้างอาคารหนึ่งเก้าหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านบาทด้วยนะครับที่มีความไม่ชอบมาพากลซึ่งทางนายเจ๋งและนายศรีสุวรรณเคยยื่นเรื่องนี้ให้กับคณะกรรมาธิการสองคณะได้ทำการตรวจสอบแล้วแต่ภายหลังได้มีการถอนเรื่องออกไปทั้งสองคณะทีนี้ก็ถูกมองว่าอาจจะเกิดการเจรจาตกลงผลประโยชน์กันเรียบร้อยแล้วหรือไม่ นายอัจฉริยะยังตั้งข้อสังเกตกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ชั้นสองของกระทรวงเกษตรเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นห้องคณะทำงานของนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเจ้าหน้าที่จึงรีบสรุปถึงสาเหตุของเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ว่าสาเหตุนั้นมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
ที่ที่มีไฟไหม้เนี่ยบังเอิญว่า เรามีหลักฐานว่าบุคคลที่อยู่ในกลุ่มของการเรียกรับเนี่ยมีการไปพบนะครับที่ปรึกษาของห้องนี้นะครับนะ
แปลว่าพี่อาจมองว่าไฟที่ไหม้ตรงแถวๆบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากไฟฟ้าลัดวงจร
คือมันเหมือนกับการตั้งเวลาเพราะว่าเวลาที่มีการเกิดไฟไหม้ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เป๊ะนะเหมือนการตั้งเวลานะครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่การสอบสวนของชุดพี่ไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับที่เป็นผู้บัญชาการสปทนะในการตรวจสอบเรื่องข้อมูลตรงนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ถูกโยงว่าเป็นการเผาทำลายหลักฐานในคดีของนายศรีสุวรรณและพวกหรือไม่จนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับนายชัยยาได้ออกมายืนยันนะครับว่าไม่มีเอกสารสำคัญอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวขณะที่วันนี้ได้เปิดให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าทำงานกันตามปกติแต่จะมีการคัดกรองบุคคลและรถที่เข้าออกกระทรวงอย่างเข้มงวดครับหากเป็นบุคคลภายนอกก็จะต้องแลกบัตรเพื่อเข้าไปด้านในและไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพภายในกระทรวงได้โดยอนุญาตให้สังเกตการอยู่เพียงแต่ภายนอกเท่านั้นนะครับผู้สื่อข่าวสังเกตว่าบริเวณทางขึ้นชั้นหนึ่งก็มีการนำเอารั้วติดป้ายข้อความว่าห้ามเข้าพื้นที่เกิดเหตุ เช่นเดียวกันกับบริเวณทางขึ้นชั้นสองของกระทรวงโดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเฝ้าอยู่ทุกจุดนะครับห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปยังที่เกิดเหตุเนื่องจากยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ครับ